Exit the roundabout onto the slip road.
วิวห้องพักค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องส้วมนะจ๊ะ อันนี้ประตูทางเข้ามา นี่ก็เป็นกระจก อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าถ่ายวิวให้ดูนะ ดูห้องใต้หลังคาน่ารักมาก ก็จะแบบว่า อันนี้หน่อยนะ อบอุ่นอบอุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะ แล้วก็อันนี้ของขนขึ้นมาเมื่อกี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซฟา ดูทีวี อันนี้ก็จะเป็นชุดจะไปชุดว่ายน้ำของคุณสานะคะ แล้วก็ทีวี ตรงนั้นก็เป็นถนนนะ นี่ของขนมาเมื่อกี้นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว น่ารักมาก นี่ มีทุกอย่าง มีเครื่องซักผ้า มีเตาอบ เตาแก๊ส แล้วก็จะเป็นชั้นซิงค์ อันนี้หน้าต่างก็จะส่องออกด้านนอกถนนนะคะ นั่นนะคะทุกคน ห้องเล็กๆ น่ารักน่ารัก อยู่แบบอบอุ่นอบอุ่นนะคะ มีพัดลมให้ด้วย <laughs> น่ารักมาก ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรูปให้ดูนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ